ว้าว สวยมากๆเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ @จตุจักรรายการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ วันนี้บิวตี้กำลังมองหาเครื่องประดับ handmade ที่ราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเงินในกระเป๋า วันนี้พกมาไม่เยอะด้วยนะคะ แต่ยังไงก็ตามที่ตลาดนัดจตุจักรแห่งนี้จะช่วยบิวตี้ได้อย่างแน่นอน รวมไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่กำลังมองหาเครื่องประดับ handmade ที่สวยหรูแนวไม่ซ้ำใครในราคาย่อมเยาค่ะ เลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะ เรียกได้ว่ามาที่จตุจักรที่เดียว ก็สามารถเลือกซื้อเครื่องประดับ handmade ที่ทำมาจากเครื่องเงิน หินสี ลูกปัดที่ออกมาจากไอเดียเก๋ไก๋ของช่างแต่ละร้าน ดูแล้วไม่ซ้ำแปลกใครและไม่เหมือนใครอีกด้วยค่ะ อย่างเช่นเครื่องประดับชิ้นนี้นะคะทำมาจากหินอาเกตค่ะ เดี๋ยวลองถามราคากันดีกว่า ชิ้นนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ราคาส่งอยู่ลูกค้าแบบต่างชาติส่วนมากจะส่งที่1,200นะครับ
ก็ไม่แพงเนาะ
ครับผมไม่แพงครับ
โอ้โห
ราคาถูกครับ
น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็สวยอลังการขนาดนี้เนี่ย
ฮะ ใช่ครับครับ
อยากได้จังเลยค่ะ
ก็ต้องซื้อนิดนึงนะครับ
ใช่ไหมคะ Hello. What do you think about handicraft things at JJ Market?
Hello. Oh, I think it's very nice. There is a lot of variety of things that you can find. It's very beautiful and
อ่าฮะ
yeah, you can buy so many things here. Yeah.
Yeah, that's right. เขาบอกว่ามีให้เลือกเยอะมาก ๆ เลยที่สำคัญสวย ๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ So what about the price and quality? What do you think about that?
I think the quality is very nice and the price is very nice as well. Like there are things cheap and
อื ม
you can buy very nice thing here. Yeah.
เขาบอกว่าของที่นี่นะคะ ราคาสมเหตุสมผลมาก ๆ ที่สำคัญเนี่ยนะคะ สามารถเลือกซื้อได้เยอะเลยทีเดียวCould you please invite everybody to come and shopping here at the J Market?
Yes, I will for sure say that. Yes.
อือหือ
I would advise everyone to come to buy here. Yes.
อือหือเดี๋ยวเขาจะเชิญชวนทุกๆ คนนะคะ ที่อยู่ประเทศเขาเนี่ยมาเที่ยวที่นี่เยอะๆเลย เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีเสน่ห์มากๆ มาแล้วเนี่ยติดใจเลยค่ะ
On holiday.
ชิ้นนี้นี่แหละค่ะ ที่บิวตี้จะซื้อกลับบ้านไปในวันนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเก๋ไก๋แล้วก็ไม่ซ้ำใครแน่นอน เรื่องราวความน่าสนใจของตลาดนัดจตุจักรแห่งนี้ มีมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเช่นเคยในรายการ @จตุจักรเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ วันนี้หมดเวลาของบิวตี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย